มาละ เอาใหม่สิ
โอ้ย เกรงใจเขาหน่อยลูก
ดูเพชรดูเพชร เพชรทำท่าตกใจ
ข้างห้องเขาเกรงใจข้างห้องเขาหน่อย ดีนะยุ่มุ้งห้องสุดท้าย
โอ้ย
เปียกตื่น
ดูเพชรทำดูเพชรทำ
เปียกตื่น
ดูเพชรทำเอา ดูเพชรทำ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยข้างห้องเขาเลย
มีไหม
มี
เอาเหรอ ไหนไหนเอามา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 
ข้างเขามี
เอามามา
เข้าทุกวันออกเลย
หนูทำ
ยายขอหน่อยยายขอหน่อยโอ้ยยายขอหน่อย ยายขอหน่อยลูกมา
ไปได้
มายายขอหน่อย มา มายายขอหน่อย
ไปต่อให้ไปเรียนไปต่อให้
พ่ออันนี้เมื่อกี้มันทำไมเสียงดัง
บ่รู้กันแล้วว่ากัดออก
ไม่เลย
ใครตัดออก
ไม่
ไว้เรากัดออก
ไม่ยายดูก่อนถ้ามันเป็นเสียงดัง
โอเคเพชรกัดออก
ไม่ ยังไม่กระเป๋าเอง
เพชรกัดออกแล้ว
อ๋อมันเป็นปีไง
ปะปีปี
ขาดออกหมดแล้ว
อามานี่
ตัดออกมาเป็นปีเลย
ไม่ยายขอ ข้างห้องเขาได้ยินเสียง
ข้างห้องเขารำคาญ
มันหนวกหูลูกหนวกหูแล้วพรุ่งนี้ค่อยเป่านะลูกนะ
มันหนวกหู
ไม่
กระเป๋า
เราไปเป่าที่บ้านเราเนาะพรุ่งนี้เรากลับบ้านแล้วไปเป่าที่บ้านเลย
ตอนกลางคืนแล้ว พรุ่งนี้เราเป่าที่บ้านเรา
โอเคค่ะโอเค
กระเป๋า
เก่งมากเก่งมาก
นี่ยายเก็บไว้ก่อน
ยังขอด้วยนะกระเป๋า
ไม่ ฟังยาย
เพมาดูไอ้เราเพเลยมา
เออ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 
มามา
เออเออ
เอา
เออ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  โอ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 กันนะโอกันพี่น้อง โอกัน โอกันละโอกันละ ฟังนะฟัง
พี่นาย หนูเจ็บเด้
โอ้โหพังแล้วมันพังแล้วเราไปเป่าบ้านกันพรุ่งนี้เดี๋ยวฟังนะ
เอา
ฟังยายจะพูดให้ฟัง พ่อกับแม่มาพรุ่งนี้หนูไปเป่าเลยนะ โอเคไหม จ้า หนูไปเป่าให้พ่อกับแม่ฟังพรุ่งนี้ โอ้ย คุณขา
เจ๊ แต่กินเจ๊
คุณ
เจ๊ เจ๊จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋า
พี่จ๋า
เอาหัวมานะโอเค
<laughs> ขายของกันแล้ว
อันเนี้ย ไม่ได้ อันเนี้ย
<laughs>
ได้อันเนี้ยไม่ได้ อันเนี้ยอะไร
เออจะขายอะไรซื้ออะไร จะซื้ออะไรดี เออซื้ออะไรดีนะ ซื้ออะไรคะ
กินก็ไม่เอาอย่างนี้
ไม่อย่าร้องได้ไหมลูกอย่าร้องได้ไหม อย่าร้องเสียงดังคนข้างห้องเขา
อันนี้ไหม ไม่เอาเลย อะไร
เมื่อวานนี้ไม่มี วันนี้มีอยู่อีกห้องเรามีนะคะ
ไม่เอาเอาก็
แต่ว่าไปข้างนอกไม่ได้ยินนะได้ยินไหม
ไม่เอาสติ๊กเกอร์
ไม่ได้ยินดัง
อันนี้ ไม่เอาสติ๊กเกอร์หรอ
ฮะ
ได้ยินนิดนึง
อันนี้ไหม ไม่ไปเลยไปเลย ใช้ไก่ของ พี่ เอาพี่ตา
อืม <laughs> เอาสาว
ไม่ เอาขนม ไม่ เอาปัง
เอาขนมปัง
ไม่ เอาขนม
เอาขนม
ไม่ อาชีขอไม่ เอาขนม
เอา
ไม่ เอาขนม
เอาขนม
ไม่เอาขนมปัง
เอาส้มตำ
เอาขนมปังเหรอ
อ้าว
ได้เย้เอาขนมปังเนี่ยอะไรเนี่ยไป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 
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ไป
แม่ค้ามีส้มตำไหม แม่ค้ามีส้มตำไหมคะ
มีต้องวางค่ะมีกาแฟไหมคะ
มีตำทะเลไหมคะ
เอาค่ะหนมจ้าค่ะแต่ว่าไม่มี
แม่ค้ามาสั่งอาหารอร่อยมากเลย
อุ้ยกิน
แม่ค้ามาสั่งของ <laughs> สั่งระบุ เออ ชื่อไปจ้ะ
เอาอย่าไป ไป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 เอาขนมจ้าค่ะทำไมเลย
เอาขนมจีบเหรอคะ เอาขนมจีนขนมจีนน้ำยามีไหมคะ
ค่ะไม่
อ๋อ
ไปจะเอาหนุ่มจะเอาหนุ่มที่ว่าที่สุดแม่
ขนม ขนมครกมีไหมคะ
ไปจะไปค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาหนุ่มของกลับมานี่กันค่ะ
เอา ขนมดอกบัวค่ะ
ว่า ใช่
เอาขนมชั้นค่ะ เอาขนมเปียกปูนค่ะ
แต่มาลุกขึ้นเรียนมา
ลุกขึ้นทำไม
เอาไปไหนอยู่ข้างหลังแม่แตน
อ๋อ
ขายหัว
ให้หนูขายของให้ยายขายของเหรอ
ตั้งแต่หนูขายหัว
โอ้ยยายเหนื่อยแล้วยายพักได้ไหมอ่ะ
ไม่เลย
ยายไม่อยากขายแล้วยายเหนื่อยแล้ว
อ้าวไม่ขายของดีกว่า
หนูขายของสองคนเลยหนูเอาตังค์เยอะๆเลย เอาค่ะ
ไม่
เอาค่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้ ขอบคุณค่ะ
เพลง
เอาทำไมล่ะแม่ค้าได้ไงอ่ะ
ไปได้หรอ จะกินเลย
ขอบคุณค่ะแม่ค้า
เอ้ยชี โอ้ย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 
เอา เอาจ่ายตังค์ได้ไหมคะ
โอเค
จ่ายตังค์ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ตังค์ให้แม่ค้าค่ะ
ไม่
ยายง่วงแล้วค่ะแม่ค้า
ฮะ ไม่ค่ะ
แม่ค้าจ๋ายายง่วงแล้ว
แต่ไม่ต้องเดินหลังเลย
ยายง่วงแล้ว ให้ยายนอน
เมื่อมาด้วยจ้าแม่แตน
ให้ยายนอนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ ขายของก่อน โอ๊ย แค่นั้น จ้าจ้าจ้า
จ๋า นี่อะไรลูก
เห็นอะไร
เสียงอะไร น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมลูก
หนึ่งกูละ
น่ากลัว
โอ๊ย ขนมเหรอ
ขนมเหรอ
น่าเจ๋ง
จ๋า
น้องเอ๋
น้องเพชรจะเล่นจ้ะ
ไม่มีใครเลย มีจะร้อยแบบ
นี่ไง
อ้าว
ตีนะเต็งเต็งเต็งไปนอนไปเหอะปะไปนอนเถอะลูกปะ ไปนอนนะนอนได้แล้วนะ นอนไหมโอเคไหมลูก ไปนอนไหมคะ ไปนอนไหมคะ ไปนอนไหมไปนอนไหมลูกฮะนอนไหมอือหืออือหือ อือหือ โอเคมาปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อยได้ไหมหนูจะยาย
อยากกิน
ฮะ อุ้ยหนูจะกัดสิ หนูจะกัดแตกมันจะแตกใส่ปากหนูนะ ปากมันจะเป็นเลือดนะลูกนะคุณหมอจะเอาพลาสเตอร์ปิดแผลมาปิดคุณหมอจะล้าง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 แล้วมันจะแสบมันจะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้เลยนะมันจะร้องไห้เลยนะลูกนะ เออใช่ใช่หนูกลัวไหม
กลัว
กลัวไอ้หนูสวัสดีจ้าก่อนสวัสดี
บายจ้า
หนูนอนก่อนนะคะ
ก่อนนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เชื่อ รถก่อนค่ะ
น้องพลอย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายน้องพลอยรักแม่แอนไหม
รักแม่
รักแม่เท่าไหนลูก รักแม่เท่าไหนคะ รักแม่เท่าไหน
ครอบครัว
เท่าฟ้า รักพ่อเท่าไหนคะ รักพ่อเท่าไหนลูก รักพ่อเท่าไหนบอกก่อน
ชอบหัว
เออรักพ่อเท่าฟ้า
หนูไม่กลัวเลย
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กับน้องพลอยนะคะ
กลัว
พรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกันอ่ะน้องเพชรมาน้องเพชรมาบ๊ายบายก่อนอ่ะสวัสดีสวยๆก่อนลูกอ่ะสวัสดีสวยๆก่อนนะไหนไหนยายสอนยังไงยายสอนยังไงสวัสดีค่ะดิ
จ้า
สวัสดีค่ะ เอามือ
ไปตู้เรียนค่ะ
เอาทำไมหนูกัดอะไรหนูกัดอะไร
ถ้ามันเจ็บก็เดินก็มาจับ
เออหนูกัดไม่ต้องไปกัดมันมันเจ็บอ่ะ
มาจับอันเนี้ย
เดี๋ยวยายจะตัดเล็บให้เอง
มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บโห
พอมันเจ็บ
อืม
เอาเลย
โอ้ย
พี่ทำไมเนี่ย
พี่ลิน
น้อง ก่อนจ้าจ้าจ้า
จ๋า
คุยอะไรจ้าจ้า
เอาหนูเล่นอะไรเอานู่นไงนู่นไงอีกคันนึงอยู่โน่นลูกไปเอามาแล้ว
ถ้าหนูด้วยไว้เลย
เพชรไปเอามาแล้วลูกนะ
ไปหลังเท้า
อ่ะเอาเพชรนั่งฝั่งนี้ลูกอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพชรนั่งฝั่งนี้ นี่
หนูอยากนอนนะ
อ๋อหนูอยากอะไรลูก อ๋อไอ้ขึ้นไม่ได้ค่ะมันเล็กคันเล็กคันเล็กหนูขึ้นไม่ได้ no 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 no
หนูอยาก
อ๋อหนูเหยียบได้แต่ว่าหนูอยากขึ้นนะมันแตกนะ แตกนะ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มา จ๋ามาปิดไลฟ์ให้ยายก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ คุณยายจ๋า
อะไรนะ
พรุ่งนี้เจอกัน กับน้องเพชรใหม่
เอาใหม่
เดี๋ยวเจอกันนะคะ bye bye ค่ะ สวัสดีสวยๆสิสวัสดี เอารักแม่เท่าไหร่รักแม่เท่าไหร่ รักแม่เท่าไหร่
เก้า พา
รักพ่อเท่าไหน
เก้าพา
รักยายแตนเท่าไหน
เก้าพา
โอ้ยรักคุณยายเท่าไหนคุณยายคุณน้าคุณอา
เก้าพา
อ๋อขอบคุณค่ะนอนหลับฝันดีค่ะ
เก้าพา
อุ้ยนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เด็กเด็กเด็กอารมณ์ดีค่ะ
เอาไว้